เฮ้ยซีแกซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ
ใช่ มาถ่ายรูปกัน
มา มา ลงกล้องดีกว่า ลงกล้องดีกว่า
ภูมินะ ภูมินะ เอาสวยๆ นะ
บันทึก บันทึก เฮ้ย ไม่สวยเลย เอาใหม่สิ ฉันดำอ่ะ
ได้ ได้
โอ๊ย เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ หัวเรายุ่งอ่ะ มีแป้งไหม ใครมีแป้งบ้าง
ในกระเป๋าซีนะมีอยู่ เราเห็นเมื่อกี้
ซีมีแป้งไหม เลยไป ไปเลย เสร็จแล้วเพื่อนๆ เรามาถ่ายกันใหม่
มา มาถ่ายกันใหม่
เฮ้ย สวย
สวยเลยนะเรา งั้นเดี๋ยวเราโพสต์เลยนะ
โอเค
โอเค โอเคเลย
เราจะมาเก็บค่าติวนะ
เออ เท่าไหร่อ่ะ
300 บาท ถ้าใครไม่สะดวกให้เงินสดโอนมาก็ได้นะ โอนมาบัญชีเราเลย
ได้ ได้ เดี๋ยวโอนไปเลยนะ
โอเค เลขบัญชี 43200711206 นะ ไทยพาณิชย์ โอนมาได้เลย
โอเค เราโอนไปเลยนะ
แกจดเลยว่าใครโอนแล้วบ้าง
โอนไปเลยนะ โอเค เราโอนไปเลยนะ
โอนไปเลยนะ โอเค เราด้วย เราด้วยนะ
เราก็โอนเลยนะ ฝากเพื่อนโอนไป
โอเค ครบแล้วนะ
โอเค
โอเค โอเค ขอบคุณมากมาก อุ๊ย พ่อโทรมาพอดีเลย ฮัลโหลค่ะพ่อ โอเคค่ะ หนูจะรีบไปค่ะ โอเคค่ะ เราไปก่อนนะ ฮัลโหล ปุ๋ย
ฮัลโหล ซีน
ปุ๋ย ตังค์เราหาย 300 อ่ะ มันเป็นตังค์ที่ต้องจ่ายพรุ่งนี้ค่าติวด้วยอ่ะ
ซีน ได้ข่าวว่าตังค์แกหายเหรอ
ใช่ ตังค์เราไว้ในกระเป๋าอ่ะ หาดีแล้วแต่มันยังไม่เจออ่ะ
หายได้ไงอ่ะ ใครขโมยหรือเปล่า
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราไว้ดีแล้วอ่ะในกระเป๋า
โอ้ โอ้ อย่าร้อง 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 เดี๋ยวเราช่วยหา
ขอบคุณนะ
เออ โอเค โอเค นี่พวกแก เรามีข่าวมาบอก
อะไรอ่ะ
แกได้ข่าวที่ตังซีนหายปะ
ไม่ได้ข่าวอ่ะหายได้ไงอ่ะ
ใช่ใช่ ก็ไอ้ปูนไงเป็นคนขโมย
จริงไหมไม่ได้ขโมยนะ
ก็เราเห็นอ่ะแกยังจะมาโกหกได้ไง
เราไม่ได้ขโมยนะ
ก็เราเห็นคาตาเราอะ
มีหลักฐานไหมอ่ะ เฮ้ยเคียร์อย่าว่ากูสิ
ก็มันขโมยตังซีนอะซีนอย่างโง่เลย
อย่าว่าเขา
แล้วไม่ให้ว่าได้ไงมันขโมยตังแกด้วย แกมันโง่ซีน
ใช่เราโง่
จะไปไหนไป
ไม่รู้ว่าเธอซื้อโทรศัพท์ใหม่หรออุ้ยนาฬิกาใหม่ด้วยนี่
ก็ใช่สิคนอย่างแกไม่มีปัญญาซื้อหรอก
แล้วเธอเอาตังค์ที่ไหนซื้อล่ะ
ก็พ่อแม่เราป้า
ดีนะ ครอบครัวของเธอเนี่ยเอาแล้วเธอได้หยิบตังค์ในกระเป๋าของฉันหรือเปล่าอ่ะเมื่อวานอ่ะ
นี่จู้จี้จุกจิกจังนะเฮ้ยแกพูดแบบนี้เลิกเป็นเพื่อนของเราไปเลยไหม
ไม่เป็นไร ไหวป่ะซีน ไม่เป็นไรนะโอเค
เฮ้ยแก โอเคอยู่ไหมเนี่ย
เราโอเคอ่ะไม่ร้องแล้วเพื่อน
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะ ไม่ร้องแล้วเพื่อนไม่เป็นไรโอเคไหวไหมเนี่ยเราโอเคอ่ะรู้อย่างนี้เราเชื่อเคลียร์ดีกว่า
ไม่เป็นไรนะ
ฮัลโหลค่ะครู
ฮัลโหล
ค่ะหนูมีเรื่องจะมารายงานค่ะ
ว่ามาเลย
เรื่องที่ปูนขโมยตังซีนนะคะ300 บาทถึงหนูจะไม่มีหลักฐานนะคะแต่หนูก็เห็นด้วยตาเปล่าของหนูเลยค่ะ ว่าปูนเป็นคนเอาไป เรื่องนี้คุณครูต้องเอาให้ถึงผอ.นะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวครูจัดการให้
ได้ค่ะ
เออนี่เธอ ไปเรียกปูนมาหาครูหน่อยสิถ้างั้น
ได้ค่ะโอเคค่ะ นี่พวกแกเห็นปูนไหม
เนี่ยปูนนั่งอยู่วันใช่
ปูนเรามีเรื่องจะบอกผอ.บอกว่าให้เธอไปพบผอ.ด้วย
นั่งอยู่อ่ะ เออ
เดี๋ยวตามไปโอเค
ว่าไงคะครู
ปูนเรื่องนี้ครูปล่อยไว้ไม่ได้นะครูต้องบอกฝ่ายปกครองแล้วบอกผู้ปกครองของเธอให้เธอลาออกจากโรงเรียนซะ
อ๋อเหรอคะเดี๋ยวจะได้รู้กันนะคะว่าใครจะได้ลาออก พอค่ะฝากของมาให้ค่ะ
เอามาสิ ฮัลโหล ผมได้รับแล้วนะครับ แน่นอน ผมจะไม่ทำให้มีปัญหาแน่นอน ครับผม
เรื่องจบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
พี่ขโมยพี่ขโมย
พวกแกมันที่ขโมยของปูน
ใช่ทำไมเธอต้องมาขโมยของเราด้วยอ่ะ อ๋อ ไอเศษเงิน
เรื่องเนี้ยคอยดูนะเธอจะต้องโดนไล่ออกแน่ ไม่เห็นมีกันว่ามันโดนไล่ออก
เรียก็เดินเข้าไปหาผอ
ก็อยากให้เรื่องนี้จบแบบเงียบๆนะ โดยการที่เธอต้องโดนไล่ออก
ไม่ได้นะคะผอแล้วความยุติธรรมนะคะอยู่ที่ไหน
ไม่ เธอต้องโดนไล่ออก นี่เงินค่าปิดปาก
หนูเราไปก็ได้ค่ะ นี่พวกแกเรามีอะไรมาบอกด้วย อะไรอ่ะ ผอให้เงินค่าปิดปากเรามาด้วย บังคับให้เราไล่ออกเลย นี่เรามีคลิปเสียงด้วยฟังนะ ไม่ได้นะคะผอแล้วความยุติธรรมนะคะอยู่ที่ไหน หนูเราไปก็ได้ค่ะ
งั้นอย่างนี้เราก็ต้องไปแจ้งเขตพื้นที่แหละว่าผอทุจริต
งั้นเราก็ไปกันเถอะไป หลังจากนั้นก็ได้มีหนังสือยื่นมาถึงผอและปูน ปูนโดนไล่ออก ส่วนผอถูกปลดจากตำแหน่งข้าราชการผู้อำนวยการ เนื่องจากรับเงินติดสินบนเด็ก
นี่เราโดนไล่ออกจริงๆใช่ไหมผอ
เพราะเธอนั่นแหละที่ทำให้เราต้องโดนไล่ออก
ถ้าผอไม่รับแล้วทำไมอ่ะ มันต้องโดนด้วยเหรอ
ออกไป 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 การป้องกันผลประโยชน์ที่ซับซ้อนนะคะ ข้อที่ 1 ทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์ค่ะ
ข้อที่2นะคะ ไม่รับเงินสินบนนะคะ
ข้อที่3นะคะ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาค่ะ
ข้อที่4สร้างจิตสำนึกให้สังคมค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย